74 ปีแล้ว สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคน มื้อนี้คือเฮามาเปิดคลิปที่โฮงตีเหล็กของพ่อเฒ่าข้อยเนาะ พ่อเฒ่าในที่นี้ก็คือปู่ อีปู่เนาะ <laughs> คุณปู่นะจ๊ะทุกคน <laughs> คืออันเห็นเขาโควิดระบาดแฮงๆ ทุกคน อยู่หลวงน้ำทา มื้อนี้ก็ติดไป 115 คนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเบิ่งข่าวโควิดหลาย แล้วก็รู้สึกเจ็บคอขึ้นมาทันทีนะทุกคน แล้วมื้อนี้คืออยู่บ้าน บ่ได้ไปไสเนาะทุกคน บ่ได้ไปสวนไปไฮ่แม่นหยังเนาะ อยู่บ้านก็เลยมาหลิ้นหาคุณปู่เนาะ แล้วก็ปกติแล้วอันอีปู่น่ะแบบอันตีเหล็กทุกมื้อทุกมื้อนะทุกคน ตีพร้า ตีมีด ตีกาแวก ตีแบบเครื่องใช้ที่เป็นเหล็กหั้นนะ ที่เครื่องใช้ซอยแม่นหยัง คนอาข่ามักใช้หั้นนะ กระจกแม่นหยังเนาะ เสียม แล้วก็แม่นหยังต่างๆ นี่แหละ พ่อเฒ่าจะเอาอันเหล็กเศษเนาะ เหล็กเศษหั้นมาเฮ็ดเป็นพร้า มาเฮ็ดเป็นมีด มาเฮ็ดเป็นกาแวก แล้วก็ส่วนกาบก คนบกคือภาษาลื้อ อันเมืองสิงห์เนาะทุกคน แล้วกาจกคือภาษาหยังก็ ภาษาลาวเนาะทุกคน พ่อเฒ่าจะเฮ็ดได้อันทุกอย่างสำหรับที่เฮ็ดด้วยเหล็กนะทุกคน แล้วสิพาทุกคนมาเบิ่งโฮงเหล็กของพ่อเฒ่าเนาะว่า ตอนนี้คือพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอยู่ สิพาทุกคนไปเบิ่งกันว่าพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ คือข้อยมักเอิ้นพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าตลอดนะ มันเคยแบบเคยปากแล้วนะทุกคน แต่ว่าเป็นคุณปู่หรือว่าอีปู่หั้นแหละทุกคน <laughs> แต่ว่ามักเอิ้นพ่อเฒ่าตลอด จักแม่นแม่นหยังก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมกันเนาะทุกคน อันนี้คืออีปู่ข้อยเด้อ Aqbawr nar ciqnui khof-aer myav khof khof-aer 74 ปีแล้วทุกคน แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ ปกติแล้วเพิ่นบ่มักเจ็บนะ แต่ว่าสองมื้อนี้เนาะ เพิ่นมักเจ็บ แล้วก็ตอนนี้เฮ็ดประตูบ้านอยู่ลาวอะนะ ปกติแล้วพ่อเฒ่าจะตีเหล็ก นี่คือหลังบ้านของอีปู่เด้อทุกคน พอดีกำลังถ่ายคลิปอยู่ดีๆ ฝนตกลงมาเลย <laughs> ก็เลยว่ามาตรงน้ำฝน คน ปู่ข้อยกำลังเฮ็ดประตูเฮือนครัวว่าซั่น เพราะว่าประตูเฮือนครัวของลาวหั้นเพบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดใหม่ เพิ่นเจ็บก็บ่ยอมพัก เจ็บแบบว่า เจ็บในที่นี้ก็คือเจ็บอันแบบบ่สบายนะทุกคน แบบเจ็บหัวแม่นหยังเล็กๆน้อยๆ บ่แม่นแหน่ ปกติเพิ่นบ่มักเจ็บเด้อทุกคน นี่ อันนี้เป็นผ้าที่ลาวตีเองเด้อทุกคน คมๆ
ถ้าไผอยากได้ผ้าแบบนี้สามารถสั่งซื้อได้เด้อทุกคน
และมื้อนี้คือสิมาถามปู่ว่า ปู่ตัด แบบว่าปู่ตีอันผ้า มีด แล้วก็กระจกแม่นหยังหั้น ตีขายแนวใดเนาะ เพราะว่าปู่อันนี้ตีขายตั้งแต่ตอนพ่อข้อยยังน้อยนะ ตีแบบนี้เนาะ ตีเงินตีคำแด่ตอนนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้คือตีแต่เหล็กเนาะทุกคน แล้วก็มี FC หลายคนถาม FC แบบคนลาวหั้นนะทุกคน ใกล้ๆบ้านนี่แหละ เขาเจ้าถามมาว่า อันตีผ้าแนวใด ราคาเท่าใดต่อหนึ่งเล่มเนาะทุกคน ก็เลยว่าสิมาถามปู่เลยว่าขายแนวใดแด่เนาะ โอเค ไปเบิ่งกันเลย เพิ่นบ่ยอมพักนะทุกคน มีแต่เฮาถามแล้วก็สิแปลให้เลย Micaer tiqkanr aqjeq nae anq le bawr nawr.
Teu uqlor-aq 400,000 nae anq nga lawr.
Micaer uqlor laq? คือผาใหญ่ๆ ที่เขาอันไปตัด แบบว่าเวลาเขาใส่อ้อยแล้วก็ตัดอยู่ในรถหั้นนะทุกคน จะขายประมาณ 400,000 400,000 กีบเด้อ แล้วก็มันจะมีอัน 250,000 แล้วก็ 200,000 แด่เนาะทุกคน มันขึ้นตามแบบระดับความใหญ่ของมันเนาะ Heulof-aer heu armyav nae anq le mae.
Heulof-aer heudeuq-aq nar, nymr-aq, geufmar jar mir 150 nae anq.
150 laq? Yawqha yawqha smr nae laf ma cawq smr laf?
Yawqha smr, armaf smr-euq jeq maqkeuv nae.
คันเป็นเล่มแบบนี้นะทุกคน จะขายประมาณ 150,000 เป็นเหล็กของปู่ข้อยเองเนาะ Arnar aqcawq arjeq yur nae oe nar lawr mae, armyav nae.
Haqgheuq maqhaer le nar, uqnav maqshawr tiq smr maqpoeq smr.
อ๋อ
Tiqloq oeqgaq ngar maqbif-eu.
คือแบบว่าถ้าผู้ใดเอาถ่านไฟมาเนาะ จะลดราคาพิเศษให้เนาะ เพราะว่าถ่านนี่ อันซอกยากเนาะทุกคน เพราะว่าอันส่วนหลายอยู่นี่ ถ่านก็ได้เผาเองนะทุกคน ได้ไปตัดไม้ที่ว่าแบบ อันบ่แม่นว่าสิเอาถ่านแบบใดก็ได้เนาะ มันจะมีถ่านแบบแข็งแรงหั้นนะทุกคน เป็นไม้ที่แข็งๆ หั้น เขาเจ้าเผาเป็นถ่าน แล้วก็มาเฮ็ดมาตีเหล็กตัวนี้ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมการตีเหล็กของปู่เอง มื้อนี้คือปู่พักอยู่เนาะ แล้วเอาเป็นผู้ตีแทนนะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง คนขึ้นไปอยู่นี่เลย อันนี้เป็นโรงตีเหล็กของปู่เด้อ มื้อนี้คือกะสิมายุมายะ มีเหล็กอะไรทำไมเยอะแยะ มื้อนี้คือเอาเนาะ เป็นลูกหล้าเนาะทุกคน ตอนนี้คือขั้นตอนของมันก็คือเอาเหล็กมาแล้วก็เผาเผาเผาให้มันอ่อนแบบนี้นะทุกคน นี่ถ่านที่เว้าเมื่อกี้เนาะ ต้องได้ใส่ถ่านแบบนี้นะ เผาเหล็กให้มันแดงๆ แล้วก็มันจะกลายเป็นอ่อนๆ แบบนี้นะทุกคน วิธีการเป่าก็คือ อันนี้คืออันเป่าเสียบไฟอยู่หั้นเด้ทุกคน ตอนนั้นคือเอาตัวนี้เป่าเอา แบบสมัยก่อนนะทุกคน เขาจะเอาตัวนี้เป่า ตอนนี้ทันสมัยขึ้นหน่อยนึง มีอันเป่าไฟเด้ แล้วก็เอาถ่านใส่แบบนี้ โอ้ย แล้วก็เผาเหล็กนะทุกคน แล้วหลังจากที่เฮาเผาเหล็กแล้ว มันจะแดงๆ ขึ้นมานะทุกคน แดงๆ ขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้นเฮาอยากตีแบบใดมันก็ตีง่ายนะ เพราะว่าเหล็กมันอ่อนแล้ว แต่ว่าเฮาต้องได้ใช้แฮงหลายพอสมควร เดี๋ยวนี้พ่อเฒ่าบ่มีแฮงแล้ว ก็เลยว่าเอาคุณผูกมาตีแทน นี่นะ นี่ทุกคน อันนี้คือค้อนตีของพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าผลิตเองเลยได๋ บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดดอก เบิ่งแม่ โอ้ย แฮงๆ ตัวนี้แฮงหนักทุกคน โอ้ย <laughs> แล้วก็บ่อนนี้เป็นบ่อนที่วางเหล็ก แล้วก็เฮาเอาอันนี้ทับเนาะทุกคน <laughs> มันจะมีแบบนี้นะ ตั้งแต่ฮู้ความมาแม่นพ่อเฒ่าจะตีแบบนี้ ตั้งแต่ข้อยยังเกิดแบบฮู้ความมานะทุกคน ตีแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือพร้าที่เขาไปตัดอ้อยอยู่บ่อน อยู่เทิงรถหั้นนะ เขาเจ้าตัด ตัด ตัดตัวที่มันโคตรหั้นนี่ทุกคน แล้วก็พร้าน้อยก็มีเด้อ นี่ มันจะมีอุปกรณ์อะไรทำไมเยอะแยะ บ่ฮู้ว่าพ่อเฒ่าใส่หยังแด่เนาะ นี่ อันนี้เป็นการนำใช้ของการตีพร้าหมดเลย ประมาณนี้นะทุกคน ต้องได้ตั้งแบบนี้ แล้วก็เอามาวางไว้อยู่นี่ แล้วก็ทับๆ จะมีเหล็กอะไรทำไมเยอะแยะเลยทุกคน ตอนนี้คือแดงแล้วทุกคน นี่ หลังจากแดงแล้วเขาก็ออกมา นี่ ตีเป็นแบบนี้นะทุกคน อยากได้แบบใดตีเอาเลย อยากได้ยาวๆ ก็ตีเอายาวๆ ตีไปแบบนี้ นี่ทุกคน โอ้ พร้าใหญ่ๆ พร้าแบบนี้บ่มีขายในตลาดเด้อทุกคน โอ้ ແລ້ວກໍຫຼັงจากตีแล้ว ເຮົາກໍສັงเกตเบิ่งว่ามันซื่อบ่ แบบนี้นะทุกคน นี่เบิ่งเอา แล้วถ้าว่าบ่ซื่อບ່ອນใด แล้วก็เอาอันค้อนตีตีอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน ค้อนตีก็บ่แม่นค้อนตีที่ขายในตลาดเด้อทุกคน อันนี้คือບ່ອນที่เขาเจ้าดับความร้อนเนาะทุกคน หลังจากที่ปูตีแล้วเนาะทุกคน แล้วก็มาดับความร้อนอยู่นี่เลย เป็นน้ำเด้อ นี่อยู่นี่ แบบนี้นะทุกคน ແລ້ວກໍຕີໂຕນ້ອຍແດ່ທຸกคน สามารถเอาไปแต่งครัวแต่งกินแม่นหยังก็ได้เนาะ มีดโตนี้ คมๆ หลังจากตีแล้วหมดแล้ว เฮ็ดสำเร็จหมดแล้วก็มาลับผ้าแบบนี้ ให้มันคมๆ นะทุกคน ตีหลายชนิดเลย อยากได้แบบใดตีได้หมดเนาะ นี่ทุกคน ทำอิดเป็นเหล็กเส้นแบบนี้นะ แล้วก็มาตีเป็นພ້าน้อย ພ້າใหญ่ มีดน้อย มีดใหญ่ อันมีหยังเนาะ มาตีเป็นแบบนี้นะทุกคน ตี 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 ตีแบบใดก็ได้หมด นี่คมสุดเลย คือต้องบอกเลยว่าอันมีดหรือว่าພ້าที่พ่อเฒ่าตีแม่นใช้ได้กุ้มจนชั่วชีวิตของเฮาเลยเนาะทุกคน ตราบใดที่เฮาบ่เฮ็ดเสียนะ มันใช้ได้เนาะทุกคน แล้วก็อันโตนี้นะ เบิ่งแม่นเลย มันจะดีกว่าที่เขาขายในตลาดนะ ดีหลายเท่าเนาะ อยู่ในตลาดมันจะ อันเหล็กก็บ่ดีนะทุกคน มันจะแบบว่าจะได้ว่า อยู่ๆ แล้วก็มันบ่คมแล้วหั้นนะ อีกหนึ่งก็บ่คม แต่ว่าของพ่อเฒ่าคือคมอีหลี นี่บ่แม่นโฆษณาเด้อ แต่ว่าเว้าความจริงเนาะ นี่ อันนี้เด้ คือบ้านอาข่าที่เขาเจ้าตัดอ้อย ที่บ้านใกล้เคียง บ้านที่อาข่าใกล้เคียงกับบ้านข้อยเนาะ หลายๆ บ้านเนาะทุกคน เขาเจ้าก็มาเอาอยู่นี่ แล้วก็ไปตัดอ้อย แล้วก็ไปตัดฟืน ไปตัดไม้ มีหยังต่างๆ เขาเจ้ามาซื้ออยู่นี่หมดเลยทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าก็เคยไปซื้ออันอยู่ตลาดแล้ว แต่ว่าอยู่ตลาดมันบ่มีมาตรฐาน ว่ามาตรฐานบ่ บ่มีคุณภาพคืออัน อันผ้าของพ่อเฒ่านะก็เลยหลายๆคนเนาะไปซื้ออยู่หั้น แล้วก็มันบ่ดี ก็เลยมาซื้อนำพ่อเฒ่าหลายๆทุกคน เป็นอีกอาชีพหนึ่งของพ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่าแก่แล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมพักนะทุกคน แต่ว่าหาเงินเองกินเองแบบนี้ คือบ่แบบบ่เป็นภาระของลูกหลายๆคนเนาะ แบบนี้ก็ดีคือกัน แต่ว่าสงสารพ่อเฒ่า บอกพักก็บ่พัก ก็ตามใจเพิ่นเลยเนาะ <laughs> เหล็กแบบนี้แหละ เขาเจ้าเอามาจากแบบรถแม่นหยังที่เขาเจ้าบ่เอาแล้วแม่นหยังหั้นนะ อากาก็บ่ลาเร็ว คือรถใหญ่ที่แบบเขาเจ้าเพแล้วแม่นหยัง เหล็กอันนั้นแม่นหยังหั้นนะทุกคน เอามาตีเป็นผ้าได้หมดเนาะทุกคน นี่เบิ่งวิธีการลับผ้าเด้อทุกคน เชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนในสมัยนี้เนาะ ลับผ้าบ่เป็นก็มีเด้อทุกคน <laughs> แต่ถ้าเป็นอันผู้ชายอาข่าต้องได้เป็นหมดทุกคนเนาะ นี่ประมาณนี้ ลับแบบคมๆเลย ไปจับก็บาดเลยได้ <laughs> ลับผ้าเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นผ้าไหมเด้อ ผ้าที่หากะตีแล้ว บ่แม่นโตที่เมื่อกี้ตีเนาะ แต่ว่าพ่อเฒ่าตีไว้แล้วนี่นะ แล้วก็มาเฮ็ด บ่ฮู้ว่าภาษาลาวเอิ้นแนวใด แต่ว่าภาษาอาข่าเอิ้นว่าแช่ข้าว <laughs> มาเบิ่ง เผาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากลับผ้ามันหยังเรียบร้อยหมดแล้ว เผาอีกเทื่อหนึ่งทุกคน นี่หลังจากตีแล้ว เราต้องมาดับความร้อนแบบนี้ทุกคน แนะนำว่าเป็นผ้าที่ตีแล้วเด้อ เป็นผ้าไหมเด้อ บ่แม่นผ้าที่ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เนาะทุกคน ถ้าเป็นผ้าไหม ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นะ มันจะบ่เข้า มันจะบ่คมนะทุกคน ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อน ดับความร้อน อันนั้นก็ดีอะเด้อ ความร้อนแล้วก็มาลับผ้าอีกครั้งเนาะทุกคน แล้วก็สามารถไปตัดได้เลย แล้วก็ตอนใหม่ๆ แนะนำว่าบ่ต้องไป ตอนนี้หลังจากอันดับความร้อนแล้วก็ต้องมาลับผ้าแบบนี้คือเก่าเนาะทุกคน นี่ แล้วก็ แนะนำว่าถ้าว่าเป็นแบบผ้าใหม่ๆนะบ่ต้องไปตัดไม้แข็งๆเทื่อเนาะทุกคนบ่ต้องไปตัดกระดูกแม่งเทื่อเนาะมันจะอ่อนอยู่นะใช้ไปหลายๆหลายๆเดือนก่อนจึงไปตัดเนาะแต่ว่าจะสนิทอ้อยหรือว่าไปตัดแนวอ่อนๆได้เนาะทุกคน นี่ประมาณนี้ทุกคนเบิ่งไว้คม อ่ะเฮ็ดชึ่งจิอ่ะ
ไม่เชื่อ
นี่คมดีสุดบางๆไว้ทุกคน ประมาณนี้ยังบ่ซื้อเทื่อนี่นะ ก่อนสิตีผ้าเนาะมันจะมีเหล็กแบบนี้มาแล้วก็เขาจะตัดแบบตามที่ต้องการนะสิเอาตัวประมาณเท่าใดเนาะสิเอายาวหรือว่าสิเอาสั้นเนาะทุกคนตามที่ต้องการแล้วก็เอาตัวนี้มาตัด นี่เอาตัวนี้มาตัด เนาะทุกคน สิได้ประมาณขนาดใดก็ตัดแล้วก็ไปเผาแล้วก็ตีเนาะ ตีเป็นผ้านะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ตามคำขอของ FC เนาะว่าอยากเห็นโฮงตีเหล็กของพ่อเฒ่าแล้วก็วิธีการตีเหล็กแนวใดแนวใดหั้นนะเขาถามมาก็เลยรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะทุกคนก็มีหลากหลายขั้นตอนเติมเนาะแต่ว่าพ่อเฒ่าบ่สบายก็เลย บ่ค่อยจะรบกวนเพิ่นปานใดมีแต่เอาเพิ่นตีแล้วก็ให้ตามทุกคนเบิ่งไปนั่นแหละทุกคนโอเคถ้าใครมักคลิปนี้ก็เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยทุกคนเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอจากช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนบ๊ายบาย